กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยกับช่วงศิลปะแผ่นดินศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช 2562 กับศักราชใหม่แห่งคุณค่าความรู้และการเชิดชูครับ ในช่วงนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับศิลปินแห่งชาติแต่ละสาขาผู้ที่รังสรรค์ผลงานอันทรงคุณค่าให้กับแผ่นดินของเรา ร่วมพูดคุยถึงการสร้างสรรค์ผลงานและเบื้องหลังแนวคิดเพื่อให้เราทุกคนได้ศึกษาเรียนรู้และสืบสานงานศิลป์ของแผ่นดินเราครับ ศิลปินแห่งชาติที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้เป็นศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานในวงการบันเทิงของเราหลากหลายรูปแบบมานานกว่า 60 ปีครับไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงผลงานภาพยนตร์และยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้งวงดนตรีที่โด่งดังเป็นไอดอลในยุค 70 ที่เป็นที่รู้จักกันมาจนถึงปัจจุบัน ศิลปินท่านนั้นก็คืออาจารย์วินัย พันธุรักษ์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องพุทธศักราช 2562 กับตอนที่มีชื่อว่าไอดอล 70 ขุนพลเพลงสตริงคอมโบ
อาจารย์วินัย พันธุรักษ์เป็นผู้มีพื้นฐานการร้องเพลงมาตั้งแต่วัยเยาว์เพราะครอบครัวมีวงดนตรีเครื่องสายไทยบรรเลงบ้านพันธุรักษ์จึงอบอวลด้วยเสียงดนตรีไทยและเพลงไทยเดิมมาตลอดจึงทำให้มีทักษะในการขับร้องเพลงได้เป็นอย่างดี ด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์จึงได้รับความเมตตาจากครูพยงมุกดาให้เป็นนักร้องประจำวงพยงมุกดาและมีผลงานคุณภาพมาตลอด6ทศวรรษจนเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน อาจารย์วินัย พันธุรักษ์ยังได้รับความนิยมในฐานะนักร้องเดี่ยวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสามารถใช้เสียงที่ออกมาจากจิตวิญญาณด้วยความรักในบทเพลงกับการหล่อหลอมด้วยประสบการณ์มีเทคนิคการขับร้องเพลงเช่นการเอื้อนการออกคำตลอดจนการกำหนดลมหายใจในการขับร้องและการออกเสียงที่ชัดเจนทำให้บทเพลงที่ถูกการขับร้องจากน้ำเสียงคุณภาพนี้ได้รับความนิยมอย่างมากโดยได้สร้างสรรค์ผลงานการแสดงรวมถึงผลงานขับร้องเพลงและอัดแผ่นเสียงรวมกว่า 1,000 เพลงและมีเพลงดังมากมายเช่นเป็นไปไม่ได้ สิ้นกลิ่นดินไหนว่าจะจำชำมะเลียงคอยน้อง คำสุดท้าย ห่วงคู่หายเป็นต้นปัจจุบันอาจารย์วินัย พันธุรักษ์ยังคงสร้างสรรค์ผลงานอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการอนุรักษ์เพลงไทยสากลให้คงอยู่คู่ประเทศไทยตลอดไป
คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราอยู่กับศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องพุทธศักราช 2562 ครับอาจารย์วินัย พันธุรักษ์ครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อยากทราบจุดเริ่มต้นของการเข้าวงการของอาจารย์ครับมาเป็นนักร้องได้ยังไงครับ
จุดเริ่มต้นของผมเนี่ยผมที่จำความได้คือฟังเพลงจากงานวัดนะครับแล้วก็ฟังไม่ต่อเนื่องกันหรอกเพราะว่าฟังแล้วต้องรอฟังอีกงานวัดหนึ่งมันถึงจะต่อกัน <laughs> ใจนี่รักเรื่องของ เสียงเพลงแล้วก็รักเรื่องของดนตรีแล้วผมจะไปนั่งอยู่กับงานเทศมหาชาติก็จะมีวงพิณพาทย์ไทยเครื่องห้านะผมก็ฟังอยู่ตลอดเวลาคือใจเรา ฝักใฝ่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ พวกแตรวงงานบวช
แปลว่า
ชอบจังหวะชอบอะไรพวกนี้เวลาที่มีงานประเภทอย่างนี้เขาจะมีการบันเทิงเราก็จะไปชอบดูไอ้วงดนตรีไทยดนตรีพิพาทไปดูลิเกแล้วผมตัดอะไรพวกนี้นะคือมันซึมซับด้วยธรรมชาติ
อ๋อครับ ครับผมทีนี้เนี่ยอีกหนึ่งวงดนตรีซึ่งต้องเรียกว่าเป็น
ครับ
วงไอดอลของยุค 70 ที่พลิกประวัติศาสตร์ดนตรีบ้านเราเลยนะครับก็คือวง The Impossible
ครับ
อยากให้อาจารย์ได้เล่าถึงที่มาที่ไปของวงนี้ครับ
ที่มาเนี่ยก็คือยุคนั้นเนี่ยผมอยู่วงพยงมุกดา
อ๋อครับ
นะครับผมก็เป็นนักร้องเป็นเด็กชายวินัยพอเสียงมาแตกปั๊บผมก็ร้องเพลงไม่ได้ก็ต้องมาเล่นดนตรีแทนนะครับผมก็ไปเรียนดุริยางค์ที่อำนวยศิลป์ธนบุรีพอโตเป็นหนุ่มแล้วก็ได้เล่นตามคลับตามบาร์ในกรุงเทพจนกระทั่งเมื่อเรามาเจอพี่ต้อยเศรษฐาอนุสรณ์พัฒนกุลได้ทั้งหมดครั้งแรกได้5 คน
5 คนก่อนสมาชิกก่อตั้งตอนแรก
แล้วก็ไปลงตัวอยู่ที่บาร์โคลัมเบียก็มีคนมาชวนไปประกวดวงดนตรีชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในยุคนั้นนะครับเราก็ตัดสินใจไปเราก็ชนะเลิศต่อเนื่องกัน3 ปีซ้อน
แล้วเข้าประกวดในปี 2512 สตริงคอมโบชิงถ้วยพระราชทาน 3 ปีซ้อน เราก็ได้ 2512 2513 2515 เป็นความภูมิใจของพวกเราก็ไม่นึกไม่ฝันนะคุณวินัยเนี่ยจะร้องเพลงคำสุดท้าย เพลงคอยน้อง แล้วก็เพลงไหนว่าจะจำหลายวงเนี่ยอยากจะร้องเพลงประเภทเราที่เป็นเพลงสตริงที่มีเสียงประสาน แล้วก็เสียงความนิ่มนวลของเพลง และก็ทำให้วง Impossible เนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมา และเป็นแม่แบบเพลงสตริงคอมโบยุคนั้น
ถ้าพูดถึงวง The Impossible ก็ต้องนึกถึงวงสตริงหรือ Stringcombo คือวงดนตรีขนาดเล็กที่มีเครื่องดนตรีหลักๆประกอบไปด้วย ทรัมเป็ต แซกโซโฟน ทรอมโบน เปียโน กีตาร์ เบส กลอง อาจมีเครื่องเคาะจังหวะอื่นๆเพื่อเพิ่มสีสัน ประวัติศาสตร์วงการดนตรีไทยต้องบันทึกไว้ในฐานะวงดนตรีประเภทสตริงคอมโบวงแรกที่สร้างความรู้สึกเป็นสากลและเป็นวงแรกอีกเช่นกันที่เปิดทางให้วัยรุ่นไทยในยุคนั้นหันมาฟังเพลงไทยแนวใหม่ความสำเร็จขั้นสูงสุดที่ทำให้ผู้สร้างภาพยนตร์ตลอดจนผู้ประพันธ์เพลงให้ความสนใจกับวงดนตรีประเภทนี้มากขึ้นและอาจารย์วินัย พันธุรักษ์ก็คือหนึ่งในผู้สร้างตำนานไอดอลยุค 70 วงสตริงคอมโบโดยแท้จริง
หลังจากนั้นชีวิตวงเปลี่ยนไปยังไงครับ
ก็มีคนมาจ้างงานเยอะแยะนะครับเราก็มีโอกาสได้สร้างงานโดยไปแสดงภาพยนตร์ด้วยแล้วเพลงของเราก็อยู่ในภาพยนตร์ด้วย
อ๋อครับ ในภาพยนตร์เรื่องนั้น
ครับเรื่องหลายๆเรื่องทีเดียวนะครับ
ครับ
ผมได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานในเพลงสิ้นกลิ่นดินซึ่งเป็นเพลงที่เปลี่ยนชีวิตผม
เพลงสิ้นกลิ่นดินถือเป็นเพลงที่ทำให้อาจารย์วินัย พันธุรักษ์ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานถือว่าเป็นบทเพลงที่โด่งดังมากในยุคนั้นเพราะเอกลักษณ์และคุณภาพเส้นเสียงที่มีความนุ่มและไพเราะเฉพาะตัวจึงทำให้เพลงของอาจารย์วินัยเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือแม้แต่ในกลุ่มของศิลปินด้วยกันเองอีกด้วยครับ
ผมคิดว่าอาวินัยมี เส้นเสียงหรือว่าลักษณะเนื้อเสียงที่เป็นเฉพาะตัว อันนี้อันหนึ่งซึ่งเป็นคุณลักษณะสำคัญมากของนักร้องแต่ละคน เพราะว่ามันบ่งบอกถึงตัวตนของคนคนนั้น อาวินัยก็มีแนวทางของทั้งฝรั่งด้วย แต่ว่าในส่วนที่ยังคงเอกลักษณ์ไทยเอาไว้อยู่ ก็ยังมีอยู่ด้วย เช่นการเอื้อนนะฮะ ถ้าเราฟังแล้วมันเหมือนมีการเอื้อนคล้ายๆเพลงไทยเดิมนิดๆ แต่มันถูกตัดทอนให้กลมกล่อมแล้ว แล้วก็ร่วมสมัยนะครับ
ด้วยน้ำเสียงที่เป็นที่จดจำของผู้ฟังก็ทำให้อาจารย์วินัย พันธุรักษ์มีผลงานติดหูมากมายเช่นเพลงชู้ทางใจที่สร้างชื่อเสียงและทำให้ทุกคนรู้จักผู้ชายที่ชื่อวินัย พันธุรักษ์มากขึ้นอีกด้วยครับ
ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหน คงไม่ให้รับโทษเพิ่ม องค์การความรักมิได้ตราห้ามแต่งเติม จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่มที่ผมจะแอบรักคุณ หากคิดแค้นเคืองก็จงอภัย นึกว่าเห็นใจ โปรดคลายระแวงเคืองคุณ อยากห้ามความรักโทมันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผมว้าวุ่นรักคุณต่อไปเถิดนา
สุดท้ายครับ อาจารย์อยากจะฝากอะไรกับศิลปินนักร้องในรุ่นหลังหรือยุคปัจจุบันนี้ว่ายังไงบ้างครับอาจารย์
อ๋อครับผมว่าอาชีพทางด้านศิลปะการแสดงนี่เป็นอาชีพหนึ่งซึ่งมีเกียรติในสังคมนะครับ
เชิญ ครับ
แล้วก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นรุ่นรุ่นไปนะครับรุ่นผมก็จะเป็นอีกรุ่นนึงเป็นผู้ใหญ่มาแล้วนะครับ
ครับ
รุ่นผู้ใหญ่ของผมก็อีกรุ่นหนึ่งส่วนรุ่นคนรุ่นหลังรุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานนี่ก็ เราก็ต้องสืบต่อสืบสานต่อไปนะครับ
ครับ
ก็เป็นห่วงเรื่องของการใช้ภาษาอยากจะให้ใช้ภาษาอย่างถูกต้องเพราะว่าภาษาไทยของเรานั้นเป็นภาษาที่ดีงาม
ครับ
นะครับมีเสียงวรรณยุกต์มีเสียงอะไรต่างๆมากมายคำควบกล้ำต่างๆเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของภาษาของเราอยากจะให้อนุชนรุ่นหลังได้ตระหนักในเรื่องของใช้ภาษาให้ถูกต้อง
ครับ
ส่วนเรื่องแนวเพลงสไตล์ต่างๆอะไรก็ได้แต่ว่าขอเรื่องภาษาครับผม
เรื่องภาษา โอ้โหก็นี่เป็นแง่คิดนะฮะรวมถึงสิ่งดีๆที่อาจารย์วินัยได้เล่าให้ฟังก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนรุ่นปัจจุบันมากเลยทีเดียวและนี่ครับคืออาจารย์วินัย พันธุรักษ์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องพุทธศักราช 2562 ครับและต้องขอขอบคุณครับผู้ร่วมส่งเสริมศิลปะแผ่นดินเชิดชูศิลปินแห่งชาติกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมและกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมครับและกลับมาพบกับรายการคุณพระช่วยและช่วงศิลปะแผ่นดินศิลปินแห่งชาติได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาชีพศิลปะการแสดงถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติและมีประโยชน์ต่อสังคม อยากให้ทุกคนใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง เพราะภาษาไทยเป็นภาษาที่ดีงาม และมีเอกลักษณ์อยู่ในตัว